ปีที่ผ่านมาตัดสี่รุ่นค่ะอาจารย์ สี่รุ่นในต้นเดียวกันแปลงนี้ก็มีปัญหาเหมือนกันค่ะต้นโทรม
สี่รุ่น อ่า
ต้นเหลืองแต่ตอนนี้มันหายไปแล้วค่ะอาจารย์เปลี่ยนนะคะมันเปลี่ยนมาก
ครับ แล้ว
จากหน้ามือไปล่างมือค่ะ
ขณะนี้ผมอยู่ที่หมู่ที่สิบเอ็ด บ้านสันติพัฒนา ตำบลโป่งน้ำร้อนอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีครับแล้วก็พามาพบกับผู้ที่มีความเชื่อมั่นมั่นใจ จากการใช้คู่หูมหัศจรรย์ ในทุเรียนหมอนทอง ซึ่งที่นี่ครับท่านบอกว่าปัญหาครั้งแรกนั้นก็คือต้นโทรมต้นเหลืองเป็นอย่างไรมารู้จากปากท่านทั้งสองสามีภรรยานี้ครับสวัสดีครับพี่พิชิตครับสุขพุ่มและพี่ศิริพรสุขพุ่มครับนี่เกษตรกรตัวจริงที่จะบอกทุกท่านให้มีความมั่นใจ ผมสอบถามเลยครับพี่ศิริพรพี่พิชิตครับ เราใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยเมื่อปีไหนอย่างไรครับเริ่มต้น
อืม ตุลาค่ะตุลาปีหกสอง
ตุลาปีหกสอง
ค่ะ
ใช้กับอะไรครับ
ทุเรียนค่ะใช่
ทุเรียนพันธุ์
หมอนทองค่ะ
โอ้ที่นี่ปลูกทั้งหมดกี่ไร่ครับ
อ่าสามสิบกว่าไร่ค่ะทั้งหมด
สามสิบกว่าไร่
แต่ถ้าแปลงนี้แปดแปดไร่ครึ่งค่ะ
แปดไร่ครึ่งทั้งหมดสามสิบกว่าไร่
ค่ะ ค่ะ
เป็นทุเรียนอายุเท่าไหร่ครับ
อืมมีสามปี
สามปี
หกปีมีค่ะแล้วก็ต้นใหญ่ข้างหลังจะเป็นยี่สิบปีมีประมาณร้อยต้นค่ะต้นใหญ่
หกปี โอ้ ต้นใหญ่ยี่สิบปีร้อยต้น
ค่ะ
หมอนทองเหมือนกัน
ค่ะ
โอ้โหแล้วเมื่อกี้ผมได้เกริ่นตอนต้นว่า ตอนที่คุณพี่เริ่มต้นนะที่มาสนใจเวอร์แพนเวอร์แพนคาโตซานคู่หูมหัศจรรย์เนี่ย
ค่ะ
เริ่มจากอะไรครับถึงมาให้ความสนใจ
ก็คุณน้าวิเชียรกับน้องเจี๊ยบแล้วก็คุณอเลนเอามาแนะนำก็ที่แรกก็ไม่ได้เชื่อหรอกค่ะก็เออก็คิดว่ายาอะไรก็เหมือนกันนั่นแหละ <laughs> ก็ ก็เลยเอาเอาไว้ก็ได้ ก็เลย
ครับ
เอาไปลองกับแปลงทุเรียนเศร้าแปลงแปลงซอยซอยสาม
สามปีอายุสามปีทุเรียนสาว
อ่าตอนแปลงนั้นหกปีค่ะ
หกปี
เพราะว่ามีอาการยอดเหลือง
ยอดเหลือง
ยอดเหลืองใบเหลืองก็คือมันจะตายทั้งแปลงแล้วค่ะอาจารย์
โอ้เหรอฮะ
ค่ะทีนี้ก็เอาไปใช้ก็ลองเอาไปใช้ดู อ่าสองครั้งมันเริ่มเปลี่ยน มันเริ่มรัดใบแล้วก็จะทิ้งใบเหลืองๆออกมามันก็จะเป็น ใบมันก็จะเป็นใบ คล้ายๆแบบนั้นนะคะอาจารย์
โอ
อ่าแล้วมันก็จะ
้
มาพร้อมดอกด้วยเลยค่ะ
ไฟมันมันมากเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็หนาด้วย
ค่ะ
แล้วก็เป็นไงออกเขียวเขียวดำๆเลย
ใบก็เริ่มเคี่ยวพอเคี่ยวหน่อยหนึ่งเริ่มจะดำ
ครับ
ก็เลยออกดอก ออกดอกมา แต่แปลงนี้ก็ใช้ค่ะ แต่ว่าใช้ประมาณพฤศจิกาแปลงนี้
ครับ
หกสองนะคะ ก็ใช้มา แปลงนี้ก็มีปัญหาเหมือนกันค่ะ ต้นโทรม
อ่า
ต้นเหลืองแต่ตอนนี้มันหายไปแล้วค่ะอาจารย์
ครับ เหรอ
ค่ะ
ต้นโทรมต้นเหลืองเนี่ยหมายความว่าถ้าพูดถึงต้นโทรมต้นเหลืองหมายความว่าเขาไม่มีอาหารอยู่ในต้นหรือยังไงครับ
ไม่มีแล้ว ก็คือมันมีปัญหารากเน่าโคนเน่า ก็คือพ่นตัวคู่หูของเราเนี่ยค่ะ
พ่นลงไปในรากเลย
ใช่ค่ะพ่นแบบเข้มข้นหน่อยพ่นลงดินค่ะอาจารย์
โอ
พ่นลง้ดินหนึ่งครั้งค่ะ
ครับ
ก็แล้วก็มาพ่นใบ
พ่นใบ
ค่ะ พอพ่นใบแล้วมันก็โอเคมาก มันแบบมันเปลี่ยนนะคะ มันเปลี่ยนมาก จากหน้ามือไปล่างมืออะค่ะ
แล้วก็ตอนที่พ่นนั้นอัตราส่วนเราใช้ยังไงครับ
ควรต้องคือเบิ้ลเบิ้ลเลย
นี่สองขวดนั่น
อ่า อันนี้ อันนี้หนึ่งซอง
สองซอง
อันนี้หนึ่งซอง
เอานี่ซองแล้วนี่สองขวด
ค่ะอันนี้สองขวด
อ๋อถ้าเอาลงดินนะ
ก็ พ่นลงดินค่ะ ก็พอพ่นไปแล้วมันดีขึ้นเยอะ ดีมากเลยอะค่ะอาจารย์
อืมเสียงนี่แบบดีมากเลยนะ
จนคนงานบอกเจ๊ปิดประตูได้ไหมคะ ผมเบื่อเหลือเกิน
ครับ
ถ้าจะมาข้อซื้อทุเรียน
เหรอฮะ
จริง ๆ ค่ะอาจารย์
นี่ยิ่งกว่าสาวอีกนะ
อ่ะ
หัวกระไดบ้านไม่แห้ง
แล้วตอนช่วงนั้นโควิดเยอะ คนอ่ะคนคนจีน มาข้อซื้อเองเลยค่ะ เข้ามาซื้อเองหลงคนจีนเลยค่ะ
มาเองเลย
มาเองเลยค่ะ กลัวโควิดก็กลัว
นะครับไอเราก็ต้องยืนห่างกัน
กลัวเฮ้ยมาไกลๆหน่อย
โอ้คุยกัน